สวัสดีครับผมเก่งนะครับโชคนิธิคงชุ่มครับแล้วก็ข้างๆกันนี่คือโบ๊ทอาทรจักรวาลมณฑลก็โบ๊ทก็เป็นบาริสต้าแล้วเราสองคนทำร้านที่ชื่อว่า The Tropical Eco Cafe ครับผมอยู่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับก่อนที่ทำร้านเนี่ยเราทำงานอาสาแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่พื้นที่ธรรมชาติอยู่ในป่าแหละครับพูดง่ายๆกาแฟก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราทำชีวิตประจำวันแหละส่วนใหญ่ก็จะเป็น slow bar เป็นพวก drip บ้างกดแบบสกัดช็อตจากจากเครื่องมือที่มันไม่ต้องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับพอถึงจุดหนึ่งก็คิดว่ามันเป็นหนึ่งในความสุขของเราแหละพอเรากลับมาอยู่ที่บ้านเงี้ยครับเราก็เลยคิดว่าเอ้ยจะทำร้านดีไหมแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆเวลาเขาแวะมาหาเงี้ยครับแวะมากินกาแฟกันมา drip กาแฟกันอะไรเงี้ยครับเราตั้งใจให้ร้านมันแบบนำเสนอเรื่องของแบบธรรมชาติแล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพก็เป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆจากคนที่กินกาแฟมาก่อนแล้วก็หลงไหลมันเราเปิดมาประมาณปีครึ่งเนาะแล้วก็คิดว่าการทำให้คนเข้ามาที่ร้านอ่ะไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าในยุคนี้คือแบบว่าเรามีตังยิง ad เราก็พาคนมาร้านได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโจทย์ที่เราตั้งใจคือทำยังไงที่จะให้คนกลับมาซ้ำๆเหมือนเราอยากจะค่อยๆสะสมเพื่อนค่อยๆสะสมลูกค้าที่มีความปฏิสัมพันธ์ต่อกันอะไรเงี้ยครับนั่นก็คือเราต้องตั้งใจทำเมนูที่มันดีอาหารที่มันดีเครื่องดื่มที่มันดีคือที่เนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยเมนูไม่ค่อยเยอะเรามีเงื่อนไขอันนึงที่ตกลงร่วมกันกับน้องบาริสต้าด้วยแล้วก็ทีมในร้านว่าเราจะค่อยๆชิมจนเราชอบมันก่อนในแต่ละเมนูครับแล้วเราค่อยนำเสนอออกไปถ้าเรายังไม่ชอบเนี่ยเราจะยังไม่ทำเสิร์ฟเด็ดขาดอะไรเงี้ยครับที่นี่ก็เลยมีจุดเริ่มต้นมาเป็นแบบนั้นครับผม
หลักๆในการเลือกวัตถุดิบนะครับเราจะสรรหาวัตถุดิบก่อนที่เราจะต้องใช้นะครับว่าแบบในตลาดมีแบรนด์ไหนที่เราจะแบบเอามาใช้ได้บ้างนะครับแล้วก็เริ่มจากการแบบทดลองทำทดลองชิมกันจากการที่เราแบบเริ่มเริ่มเมนูที่เราชอบเอารสที่เราชอบอะไรประมาณนี้ครับก็ในส่วนของเมนูนะครับก็จะมีกาแฟก็จะมีเอสเปรสโซ่เย็นครับมีอเมริกาโน่เย็นทั้งสองตัวแล้วก็จะมีเราเรียกมันว่าไทยฮันนี่โซดาแต่ว่าถ้าแบบว่าลูกค้าอยากทานโซดาด้วยอยากทานกาแฟด้วยเนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่มเป็นช็อตกาแฟเข้าไปได้ก็จะเป็นไทยฮันนี่โซดา add ช็อตเอสเปรสโซ่ประมาณนี้ครับพูดถึงเรื่องเมนูอาหารเนี่ยหลักๆก็จะมีข้าวหน้าเนื้อย่างจิ้มแจ่วข้าวหน้าสันคอหมูย่างจิ้มแจ่วก็ข้าวไก่ทอดครับที่ลูกค้าจะสั่งเยอะๆหลักๆมีประมาณสามเมนูนี้ถ้าเป็นในส่วนเบเกอรี่เนี่ยหลักๆถ้าเป็นหน้าเนี่ยครับจะมีมะยงชิดชีสพายครับไอศครีมมะยงชิดชีสเค้กหน้าไหม้ที่เป็นเมนูยอดฮิตของทางร้านเหมือนกันเบเกอรี่ก็มีประมาณนี้
ครับผมสำหรับ The Tropical Eco Cafe นะครับเราเปิดร้านเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับตอนเช้าเนี่ยเริ่มเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นเลยช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ search ได้เลยว่า The Tropical Eco Cafe ครับผมหรือจะกดใน Google Map นะครับ The Tropical Eco Cafe เหมือนกันหรือว่าถ้าใครสนุกอยากดูภาพสวยๆนะครับสามารถไป search ดูใน Instagram ได้ก็ The Tropical Eco Cafe เหมือนกันครับผมถ้าเกิดว่าสนใจมาที่ร้านของเราสามารถโทรติดต่อนะครับเบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด ห้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เก้านะครับเชิญทุกคนมา enjoy ที่ร้านนี้ครับ